สวัสดีครับ ในคลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา 5 บาท ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษก ปีพ.ศ. 2539 นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ แต่ก่อนจะไปฟังเนื้อหา สำหรับเหรียญ 5 บาทรุ่นนี้นะครับ ขอฝากหน่อยนะครับ สำหรับเหรียญ 1 บาท ปีพ.ศ. 2529 นะครับ ทางเรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ เหรียญ 1 บาทรุ่นนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2529 นะครับ หากใครมีนะครับก็ แอดไลน์มาตามนี้นะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ให้ราคาสูงสุดเหรียญละ 1,000 บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆใหม่วิ่งผิวเดิมเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ เพิ่งจะเข้ามารับชมคลิปเป็นครั้งแรกนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด เวลาที่ผมลงคลิปประกาศรับซื้อนะครับ ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆชมคลิปให้จบด้วยนะครับ จะได้เข้าใจ เป็นอย่างดีนะครับ ไม่งงและก็ไม่สับสนนะครับ ใครมีเหรียญ5 บาทรุ่นนี้อยู่นะครับ รุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ ราคายังถูกอยู่นะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมในกลุ่มนักสะสมนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตนั้นเยอะมากเลยนะครับ ก็มีเพื่อนๆบางท่านนะครับ ก็ได้ส่งรูปภาพเหรียญรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญ5 บาทรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ มาสอบถามเรื่องราคา ในข้อความทางแชทไลน์นะครับ ว่าถ้าจะขายรับซื้อเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ได้ปฏิเสธ ไปว่ายังไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่าราคายังถูกนะครับ เดี๋ยวคนขายนั้นจะไม่คุ้มกับค่าส่งเปล่าๆนะครับ ก็ยังมีการงอนให้กับกระผมอีกด้วยนะครับ ที่ผมบอกว่าไม่รับซื้อนะครับ แล้วก็บอกว่าที่อื่นให้เป็นแสนนะครับ ผมก็ไม่ได้ ถามต่อหรอกนะครับว่าที่ใด นะครับที่รับซื้อเป็นแสนนะครับ เพราะผมคิดว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้แน่นอนนะครับ และผมก็ยัง แอบสงสัยอยู่นะครับว่า ถ้ามีที่อื่นให้ราคาเป็นแสนแล้ว แล้วจะมาถามขายให้กับกระผมทำไมนะครับทำไมไม่ขายให้กับ ที่ที่นั้นเลยนะครับ ในเมื่อได้ราคาสูงขนาดนั้นแล้วนะครับ สรุปแล้วนะครับ สรุปแล้วผมคิดว่า ก็คงจะไปฟังมาแบบผิดๆนะครับ คิดว่านะครับ แต่สำหรับผมแล้ว สำหรับเหรียญ นี้นะครับ สำหรับผมนะครับ คุณได้แน่นอนนะครับ คุณได้เลย400,000นะครับ แต่400,000อะไรต้องฟังให้จบนะครับ แสนที่1นะครับแสนจะผิดหวัง แสนที่2นะครับแสนจะรันทดนะครับแสนที่3แสนจะหดหู่และแสนที่4แสนจะอารมณ์เสียนะครับ นี่แหละครับ400,000ที่คุณจะได้จากเหรียญนี้นะครับ ถ้าอยากจะขายได้ในราคาเหรียญละเป็นแสนบาทนั้น นะครับผมคุณได้400,000แบบนี้นะครับ400,000ที่ผมได้พูดไปนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ ผมก็ยังไม่รับซื้อนะครับ